เห็นไหมมีเจ้าด้วย อืม อืม อร่อย ใครเคยกินมั่ง แล้วมีกระต่ายด้วยนะคะทุกคน โบราณไหมคะ เราก็จะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ขูดนะคะ เหมือนหนังไทยเรื่องหนึ่งอ่ะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฟอนก็ sample นะคะ sample พอดีเรามีกล้วยไข่ที่ตัดมานะคะ เราก็กินไปแล้วล่ะสามหวีนะคะ มันเหลืออยู่สองหวีเนาะ เหลืออยู่สองหวีก็เลย เอ๊ะ จะทำกล้วยบดชีดีไหมนะคะ กินไม่ทันนี่ก็กล้วยเล็บมือนางนะ เล็บมือนางก็กินไม่ทันเหลือสองหวี อันนี้กล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่นี่เห็นไหมมันดำหมดแล้วนะคะ กินไม่ทัน อยู่กันสองคนกินไม่ทัน แต่ถ้าสี่คนก็อาจจะทันเนาะ ก็เลยเดี๋ยวจะทำกล้วยบดชีนะคะ เดี๋ยวจะไปดู มะพร้าวแห้งนะคะ ที่มันร่วงตามต้นว่าใช้ได้หรือเปล่า เพราะเรายังไม่เคย เรายังไม่เคยใช้มะพร้าวแห้งมาทำกะทิเลยนะคะ เราใช้แต่เพราะมันคือมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองเนาะ แรกเดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวจะไปดูมะพร้าวก่อน มาดูมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตลาดนะคะ จะมาดูซิว่ามะพร้าวที่ร่วงๆเนี่ย มันจะทำเป็น กะทิได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยมาเลือกดูนะคะ ว่ามันต้องเอาลูกแบบไหนอะไรยังไง เรา เราไม่มีความรู้เลยนะคะ แต่เท่าที่ฟังจากพ่อค้าน้อยหนาวันก่อนเขาเล่าให้ฟังว่า มันถ้าเป็นหน่อแบบนี้มันมันก็ สามารถที่จะทำเป็นเป็นกะทิได้ว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอาหน่อๆไปนะคะก็เลยลองเอา ที่มันยังไม่เกิด เกิดรากนี่นะ เกิดหน่อนี่ไปนะ ลูกใหญ่ๆนะแล้วกัน เดี๋ยวจะไปลองผ่าดูนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนลูกหนึ่ง แต่ลูกนี้มันก็ นี่มันเก่าละ เดี๋ยวจะหาลูกที่ ไม่รู้เขาเลือกยังไงด้วยเนาะเขาเก็บไว้ลูกหนึ่งละ อันนี้ อันนี้หนักไหมอ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างหนักเนาะ เดี๋ยวไปสักสามลูกดีกว่า สามลูก อ่ะ วางไว้ก่อน นี่นะคะ ลูกเล็กๆเราก็ไม่เอาแล้วกัน เอาลูกที่มันร่วงใหม่ๆดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ไม่เอา มันลูกเล็กเนาะ ไม่รู้จะเลือกยังไง เอาลูกนี้ดีกว่าดูท่าทาง น่าจะใหม่ หนักด้วยนะคะ เลือกลูกหนักดีกว่า ลูกนี้ก็น่า น่าจะ เอ๊ะ เฮ้ย มันเบา เฮ้ย ลูกนี้เบา ไม่เอาดีกว่า ลอง ลองเอาลูกเนี้ย ลูกนี้หนัก น้ำมัน น้ำมันเขย่าน้ำได้ด้วย เฮ้ย ลูกนี้ก็โอเคนะ หนัก เดี๋ยว เอาสองลูกนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเข่งมาก่อนนี่ โอ้ย เอาเข่งมาใส่ด้วยนะคะ นี่ หนึ่งลูก ลองดู ลองดู ลูกนี้ลูกหนึ่ง ลูกนี้ลูกหนึ่ง สองลูก ลองเสี่ยงดูนะ ว่าเราเลือกถูกหรือเปล่า เอาอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ ลูกนี้ สามลูกแล้วกัน ลูกแล้วกัน เดี๋ยวไปลองผ่าดูนะคะ ถ้ามันใช้ได้เราก็ เราก็จะทำ ถ้าใช้ได้เราก็จะทำกล้วยบวชชีนะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อกะทิ ไปซื้อกะทิที่ตลาด เพราะไปตลาดมันลำบากนะคะ มันไกล ไกลจากบ้าน ตลาดไกลจากบ้านนะคะ เราจะลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็จะไปซื้อกะทิที่ตลาดนะคะ ลองหนึ่งลูกนะ ถ้าได้ก็แสดงว่าสองลูกนี้ก็ใช้ได้ด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยากรู้จังเลยพอกระเทาะเข้าไปแล้วก็รู้นะเห็นเนื้อมันแล้วก็รู้นะคะแต่ถ้ายังไม่เห็น
ออกมาแล้ว ลุ้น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  ครั้งแรกที่เรา ที่เราเอามะพร้าวแห้งมา มาลองเฉาะดูนะคะ จะเฉาะเลยนะคะ นี่ลองดูนะคะ ได้ไหมเนาะ ระวังนะ ระวังนะ ระวังมือ นั่นนั่น น้ำออกมาแล้ว ไป โอ้ น้ำเยอะมาก น้ำมันเยอะมาก ลุ้นลุ้นลุ้น ระวังมันกระเด็นเด้อ อ่า ไหนไหนใช้ได้ อุ้ย ใช้ได้ อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค โอเค เอ้า เราก็ไม่เคยใช้เลยนะคะเนี่ย อันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ใช้ได้เลยหนูน้ำ เออ น้ำมันก็เยอะเนาะ เออ อย่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปขูดนะคะ แล้วก็ แล้วก็ทำ เอ่อ กล้วยบวชชีนะคะ พอดีตัดกล้วยมานะคะ โอเค โอ้ย แจ๋วมากเลย หอมมากเลยอ่ะ นี่เห็นไหม เราผ่ามะพร้าวมาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมมีเจ้าด้วย เจ้า อืม อร่อย ใครเคยกินมั่ง จากมะพร้าวเดี๋ยวเหลือให้น้องครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเหลือให้น้องครึ่งหนึ่ง ให้น้องกินครึ่งหนึ่ง อืม อืมนะคะ เตรียมแล้วนะคะสองลูกเนาะ เก็บมาสองเก็บมาสามลูกแต่ว่า เดี๋ยวจะ ขูดสองลูกก็พอนะคะ เพราะว่า เอ่อกล้วยมันมันสุกแค่หวีเดียวนะคะ สุกแค่หวีเดียว อีกหวีนี้ไม่ไม่ไม่สุกไม่เป็นไรทำหวีเดียวก็พอนะคะ แล้วก็เตรียมแล้วเรียบร้อยเนี่ยขูดใส่นี่นะคะ นี่นะคะ เรามีกระต่ายด้วยนะคะทุกคน เป็นไงบ้างโบราณไหมคะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ก็เนื่องจากว่า เราไม่เคยเก็บมะพร้าวมาใช้นี่เรื่องจริงเลยนะคะ นี่ครั้งแรกเลยจริงๆ แล้วไม่รู้ด้วยว่ามันขูดได้ แต่ว่าเรามีเนี่ยคือกระต่ายนี่ย้ายมาจากกทมไงคะ ก็เอามาด้วยใช่ไหมคะนี่นะคะ เราก็จะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ขูดนะคะ เหมือนหนัง เหมือนหนังไทยเรื่องหนึ่งอ่ะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็จะขูดแบบนี้เนาะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวควรจะให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องขูดนะคะ เดี๋ยวให้ แต่ว่าควรจะลองขูดนิดนึงก่อนนะคะ มันต้องมือแข็งแล้วก็มือเออเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะ ถึงจะขูดมะพร้าวได้ ได้แบบว่าได้ดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะลองดูนะคะ เห็นไหมโอเคนะคะเนี่ย เออ ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเคอยู่ ทำได้ทำได้ แต่ว่าถ้าจะให้ไวต้องน้องทำน้องน้องเขาแข็งแรง นี่นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหม อันนี้ให้น้องสาวทำนะคะ เยอะแล้วนะคะโอเคก็ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็เหลืออีกเหลืออีกสามอันนะคะ ก็จะทำให้เสร็จ ที่สำคัญนะเจ้าอร่อยมากหอมนะเหลือไว้ให้น้องกินนะคะ เรากินครึ่งเดียวพอ